อะไรบ้างที่เป็นปัจจัยนะฮะที่ทำให้ผิวเราแพ้ง่ายนะห้าสัญญาณหลักๆนะฮะที่เราควรรู้ไว้ว่าเฮ้ยห้าสัญญาณเนี่ยมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าผิวเราเริ่มจะแพ้แล้วนะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตครับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงอีกคำถามสำคัญนะฮะที่ไม่ว่าจะไปตรวจที่คลินิกที่โรงพยาบาล หรือว่าในเพจนะฮะก็จะมีคนถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องของผิวแพ้ง่ายนะวันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักกันว่าเฮ้ยคำว่าผิวแพ้ง่ายจริงๆแล้วมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันให้กระจ่างพร้อมกับวิธีรับมือแล้วก็แก้ไขมันนะฮะไปไปฟังกันเลยฮะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะฮะเรามาดูสาเหตุจริงๆดีกว่าว่าอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยนะฮะที่ทำให้ผิวเราแพ้ง่ายนะฮะตัวแรกเลยที่สำคัญที่สุดเลยฮะ genetic ครับหรือว่าพันธุกรรมนั่นเองนะฮะเขามีงานวิจัยแล้วก็สำรวจออกมานะฮะว่าอาการแพ้เนี่ยสามารถสืบทอดกันได้นะฮะรุ่นสู่รุ่นนะฮะว่าถ้าเกิดสมมติคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราเคยมีอาการแพ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อนนะฮะเราก็พบว่าในรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ใช้คำว่ามีเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ทุกคนจะแพ้นะฮะที่ก็จะแพ้คล้ายๆกับเครือญาติของเรา อันที่สองครับจะเป็นเรื่องของสภาวะแวดล้อมครับไม่ว่าจะเป็นเจออากาศร้อนไปแห้งไปหนาวไปเย็นไปนะฮะอะไรพวกนี้หรือว่าอากาศชื้นหรือว่าในอากาศอาจจะมีปัจจัยสารเคมีอะไรบางอย่างในอากาศอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวทำให้ผิวเราสามารถแพ้ได้ง่ายเช่นกันฮะข้อสามนะฮะก็คือจะเป็นเรื่องของ clinical ครับก็คือมีลักษณะอาการที่มันดูคล้ายคลึงกับโรคเนี่ยพวกผิวหนังอักเสบนะฮะ roseola นะฮะหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปจำชื่อโรคมันหรอกนะมันจะมีลักษณะอาการเป็นผงเป็นผื่นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นโรคหรือไม่ใช่โรคก็ได้นะฮะส่วนอันที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการโดนกระตุ้นนั่นเองฮะหรือทางภาษาอังกฤษเรียกว่า reactive นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นโดนกระตุ้นเนี่ยความร้อนความเย็นก็คล้ายๆกับไอสภาพแวดล้อมเมื่อกี้เออหรือจะเป็นยาเป็นครีมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมากระตุ้นร่างกายเราให้ร่างกายเรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้าพวกนั้นสี่ปัจจัยนี้นะครับแต่โดยสภาพรวมๆแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับภูมิต่ำเลยจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันเราจะทำงานดีปกติดีเพียงแต่ว่าร่างกายเราตอบสนองต่อสิ่งเร้าพวกนั้นนะครับที่ว่ามาทั้งหมดเลยเร็วกว่าปกตินอกจากเร็วไม่พอยังตอบสนองรุนแรงมากกว่าปกติด้วยครับมันก็เลยทำให้มีอาการเหล่านั้นออกมาครับผมเช่นอะไรบ้างผื่นคันนะปวดบวมแดงร้อนอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันจะมีอยู่ห้าสัญญาณหลักๆนะฮะที่เราควรรู้ไว้ว่าเฮ้ยห้าสัญญาณเนี่ยมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าผิวเราเริ่มจะแพ้แล้วนะหนึ่งเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของ skin barrier อันนี้สังเกตด้วยตายากมันคือสิ่งที่ร่างกายผลิตออกมาเคลือบอยู่ตามผิวเรานะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็คือต่อมไขมันนั่นแหละนะถ้าเกิดมันอยู่ในชั้นบางๆไม่ได้แบบขนาดลูกปุ๊บปรืดมันเยอะขนาดนั้นอันนี้ถือว่าโอเคนะครับใช้คำว่ามีความชุ่มชื้นนั่นหมายความว่ามันต้องมีน้ำใต้ผิวแล้วก็มีชั้นไขมันระดับบางๆนะครับที่ไม่ดูแบบโอ้โหมันปึดๆ skin barrier สังเกตยากเอาที่ดูง่ายกว่านี้หน่อย dryness skin อันนี้คือผิวแห้งดูยังไงว่าแห้งคือรู้สึกปากแห้งแบบอารมณ์นั้นเลยฮะมันก็เกิดที่ผิวได้เหมือนกันฮะมันจะรู้สึกว่ามันดูแห้งๆอ่ะไม่ดูไม่ค่อยมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะพี่หมอไม่รู้จะอธิบายมันเป็นภาษาไทยยังไงดีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันแห้งปุ๊บมันจะตามมาด้วยอาการที่สามครับสายที่สามก็คือหยาบกร้านครับผิวหยาบกร้านที่เขาใช้คำว่าแห้งกร้านไงคือพอมันแห้งมากปุ๊บมันจะดูแห้งๆอ่ะหรือ ลูบๆอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกถึงความแตกความสากอะไรของผิวพวกเนี้ยอ่ะพวกเนี้ยบ่งบอกแล้วว่าชั้นน้ำใต้ผิวหรือ skin barrier ห่วยแตกแล้วฮะไม่มีแล้วและมาถึงสัญญาณที่สี่นะฮะก็อันเนี้ยเริ่มมีอาการออกมาแล้วจริงๆฮะก็คือการอักเสบปวดบวมแดงร้อนเกิดได้นะครับหรือว่าอาการคัน itching นะครับมันคันเพราะว่าใต้ผิวเราอะเมื่อมันมีปฏิกิริยาใช่ไหมมันจะมีการหลั่งสารประเภทแบบพวกฮิสตามีนออกมาครับซึ่งฮิสตามีนอ่ะมันทำให้เราคันดังนั้นในพวกยาแก้แพ้ที่เขาใช้ทั้งหลายอ่ะพวกนี้มันจัดอยู่ในกลุ่มพวกแอนตี้ฮิสตามีนนี่ฮะก็กินเข้าไปปุ๊บมันก็เลยทำให้ฮิสตามีนหลั่งน้อยลงเราก็เลยคันน้อยลงนั่นเองและอันสุดท้ายนะฮะสายสุดท้ายก็คือเรื่องความตึงของผิวนั่นเองครับผมอย่างที่บอกผิวเราอ่ะมันควรจะมีแรงเด้งแรงตึงใช่ไหมผิวเราที่ดูชุ่มชื้นนุ่มนิ่มหนุบหนับน่ารักน่าจับนะฮะมันจะต้องรู้สึกว่าโอ้ผิวลื่นลื่นลื่นนิดนึงอ่ะอ่าจับไปแล้ว รู้สึกนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มถ้าอยากรู้สึกว่าผิวที่ดีเป็นยังไงลองไปจับผิวเด็กดูอะไปจิ้มแก้มมันไปจิ้มตัวจิ้มแขนจิ้มขามันจะรู้สึกแบบนุ่มนิ่มอะมันดูแบบโอ้ดูเต่งตึงดูมีน้ำมีนวลเออประมาณนั้นแหละฮะถ้าเกิดเราสามารถรักษาสภาพผิวได้ตามเนี้ยมันก็จะช่วยลดภาวะการแพ้หรือว่ากระตุ้นหรือไวต่อการแพ้สารต่างๆที่เข้ามาร่างกายได้อ่ะพูดมาอารัมภบทตั้งยาวแล้วทีนี้แพทย์ผิวหนังอะฮะปกติเขาจะแนะนำใช้ตัวไหนกันนะฮะจริงๆแล้วจะบอกว่าแบรนด์เนี้ยใครๆก็รู้จักกันแหละนะเพราะว่าปกติแพทย์เขาก็แนะนำกันอยู่แล้วสำหรับคนที่แพ้ง่ายคือถ้าคิดอะไรไม่ออกอะกระโจนเข้าหาแบรนด์นี้เลยฮะก็คือ Cetaphil นั่นเองนะฮะซึ่งเราจะรู้จักกันดีในประเภทของพวกเจลล้างหน้าแต่จริงแล้ว Cetaphil เนี่ยเขาเปิดมาเจ็ดสิบห้าปีนะฮะได้รับการยอมรับจากแพทย์ผิวหนังทั่วโลกเลยมันไม่ได้มีแค่เจลล้างหน้าเขามีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะฮะซึ่งมันก็อยู่ในกลุ่มของคนแพ้ง่ายเลยนะปณิธานเขาตั้งไว้ชัดเจนครับว่าเขาผลิตมาเพื่อคนที่ผิวหนังแพ้ง่ายนั่นเองคิดอะไรไม่ออกไป Cetaphil เลยฮะทั้งนั้นวันนี้เดี๋ยวเอาตัวที่ของพี่หมอก็ใช้รวมถึงของตัวคุณแม่ก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างที่นอกจากแค่อีเจลล้างหน้าไอกระปุกกระปุกให้เรากดๆกันนะไปดูกันเลยฮะแทนแทนเอามาหมดเลยทุกตัวดูอย่างนี้นี่เหมือนกับเซลล์ขายเต็มที่แบ่งเป็นอย่างเงี้ยให้เข้าใจเป็นกลุ่มๆก่อนนะครับชุดแรกอันนี้เป็นพวกกันแดดพวกนี้คือ moisturizing นะครับเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพวกกลุ่ม cleanser นะครับเอาไว้ทำความสะอาดนั่นเองแล้วไอ้ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันไปตอบโจทย์ยังไงเรื่องของ skin barrier ครับ skin barrier แล้วก็พูดถึงผิวแห้งและผิวหยาบกร้านอ่ะมันจะรวบรวมจบในพวกนี้รวมถึงตัว sunscreen ด้วยกันแดดมันช่วยในในเรื่องของสภาพอากาศที่ได้บอกว่าไอ้พวกรังสี ยู วี เอ ยู วี บี อะไรพวกเนี้ยมันสามารถกระตุ้นให้เกิดการ irritate หรือว่าทำให้เกิดการระคายเคืองกับผิวได้ครับมันเลยแสดงออกมารูปแบบของผื่นหรือว่าการคันนั่นเองนะฮะรวมถึงสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าเราออกไปทำงานที่นั่นที่นี่นะครับแล้วมันจะมีพวกสารเคมีหรือว่าความไม่สะอาดหรือกระทั่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พวกนี้ก็ทำให้เกิดพวกสูงพวกสิวหรือว่าอาการแพ้ตามมาเหมือนกัน เหมือนเดิมครับจำหน้าพี่นศได้ไหมฮะอย่างหน้าพี่นศเนี่ยนี่เลยนี่ตัวอย่างให้ดีครับใช้กันเกือบทุกคลิปหน้าพี่นศก็คือหน้าที่แพ้นะครับสิวที่เกิดขึ้นมันก็มาจากผิวที่มันแพ้ง่ายนี่แหละสำคัญเลยเจอเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนน้ำนะครับคือเปลี่ยนสถานที่แหละอย่าไปลำปางมาเห็นไหมว่าการที่ผิวเราแพ้มันจะกระตุ้นให้เกิดโรคอื่นๆได้ง่ายเพราะว่ามันไม่มีอะไรไปป้องกันฮะถ้างั้นเดี๋ยวขอมาพูดทีละตัวก่อนเลยกลุ่มพวก cleanser นะฮะ cleanser cleansing พวกนี้ก็แน่นอนทำความสะอาดหน้าทุกตัวครับสูตรผิวแพ้ง่ายหมดเอา basic ที่สุดก่อนตัวนี้ครับ Gentle Skin Cleanser มันดีตรงที่ว่า มันใส่พวก moisturizing ไปด้วย เวลาล้างแล้วอ่ะมันจะรู้สึกชุ่มชื้นลื่นๆนะ แยกยังไง ถ้าเกิดประเภทที่มีความชุ่มชื้นอ่ะเวลาเราล้างหน้าเสร็จแล้วมันจะรู้สึกมีความมันลื่นๆนิดๆ บางคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบ แต่บอกเลยว่าไอ้นั่นอ่ะคือทำให้มันชุ่มชื้นอยู่นะ แต่กับบางคนที่แบบล้างเสร็จปุ๊บแบบเอียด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 ผิวเอียดเลยอ่ะ อันนี้ก็คือมันจะไม่ได้มีความชุ่มชื้นครับ อย่างนั้นผิวมันจะแห้งง่ายนะฮะ ดังนั้นวิธีการเลือกก็ดูตรงนี้แหละ แล้วนอกจากนี้ก็คือสามารถใช้แทนพวก Makeup Removal ได้ หรือว่าล้างเครื่องสำอางได้ด้วย อันต่อมาถ้าเกิดผิวมันมากๆอ่ะเราใช้เป็น oily skin ฮะไอ้พวกเนี้ยมันจะสามารถช่วยดึงอนุภาคของพวกไขมันได้ แน่นอนคนที่เป็นสิวอ่ะเป็นสิวเยอะๆจากที่หน้ามันมันเกินไปเพราะต่อมไขมันทำงานดีเกินเหตุใช่ไหมเจ้าตัวพวกเนี้ยมันจะช่วยดึงไขมันมาในระดับหนึ่งฮะแต่จริงๆแล้วต้องเลือกนะ ถ้าเกิดสมมติคนที่แบบหน้าแห้งๆอยู่แล้วอ่ะไปใช้แบบตัวที่เป็น oily อ่ะอันนี้ไม่ควรไม่ควรนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Cetaphil เองหรือว่าของยี่ห้อไหนก็ตาม ถ้าไปดึงไขมันออกมากเกินไป หน้ามันจะแห้งเกินไปฮะสุดท้ายคือเราควรที่จะต้องเหลือความชุ่มชื้นไว้บนหน้า ถ้าเกิดใครคิดว่าหน้ามันแห้งอ่ะตัวนี้ครับ Gentle แต่ถ้าเกิดคิดว่าหน้าโคตรมัน มันมากมันเกินไปใช้ตัวนี้ครับ ลดความมันแต่ไอไขมันนี่แหละมันคือตัวที่ช่วยให้ผิวเราอ่ะมันไม่แห้งนะอันต่อมาครับ อันนี้ก็คือเป็น foaming cleanser นะฮะสำหรับแบบคนที่ชอบใช้สูตรที่มีโฟมนะ มันก็รู้สึกอะนุ่มๆ นิ่มนวลนะฮะแบบรู้สึกว่าอุ้ยมันอ่อนโยนต่อผิวหน้าอ่ะถ้าใครชอบตระกูลที่เป็นโฟมโฟมน่ะก็จะเป็นกลุ่มนี้มันก็จะมีพวกใส่พวกวิตามินวิตามินอะไรไปบำรุงผิวด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างดีอยู่แล้วอ่ะนะก็ใช้ตัวเนี้ยน่าจะเหมาะสุด ตัวสุดท้ายครับสครับครับ จริงๆแล้วอ่ะไอ้สามตัวแรกอ่ะแนะนำให้เอาอันใดอันหนึ่งก็พอดูตามสภาพผิวที่เราเป็น แต่ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยสครับอ่ะคือใช้ combo กับตัวนี้ครับก็จะเป็นคู่แบบนี้ก็ได้ คู่แบบนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นคู่แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้จำเป็นต้องใช้บ่อยแค่ไหน เขาวิจัยมาแล้วว่าการใช้สครับที่เป็นสูตรแบบอ่อนโยน มันสามารถใช้ได้ทุกวัน แต่จำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น หนึ่ง สัปดาห์ใช้แค่สองครั้งก็เหลือเฟือแล้วฮะมันก็จะช่วยขัดผิวทำความสะอาดผิวหรือว่าเอาง่ายอ่ะพวกตระกูลขี้ไคลที่มันค้างอยู่บนหน้าเราอ่ะนะฮะมันก็จะได้หลุดออกไปด้วย ซึ่งสครับก็ต้องดูนะฮะถ้าบางสครับที่เม็ดมันหยาบเกินไปอ่ะบางทีอ่ะจากที่จะช่วยทำความสะอาดหน้าอาจทำให้หน้าเราลอกได้นะฮะแล้วก็ทำให้เกิดการแพ้ง่ายกว่าเดิมอีกนะดังนั้นตัวสครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญครับต้องเป็นเม็ดที่ไม่ได้หยาบกร้านเกินไปอ่ะ cleanser ก็หมดลงเพียงเท่านี้ฮะอันนี้คือเรียกว่าตัวที่ชอบที่สุดเลยมอยเจอไรเซอร์ถ้าผิวแบบแห้งโคตรแห้งมากๆ แห้งมันจะแห้งยังไง แนะนำมาเป็นกระปุกฮะตัวนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครผิวแห้งอ่ะแนะนำว่าควรจะต้องใช้มากๆนะฮะพวกเนี้ยมันไม่ได้ช่วยแค่ความชุ่มชื้นอย่างเดียวจำหัวข้อแรกได้ไหมเรื่องของ skin barrier ตัวของมอยเจอไรเซอร์จะเป็นตัวช่วยดูแลเกี่ยวกับพวก skin barrier ของเรา แล้วก็นอกจากเป็น skin barrier ไม่พอมันจะมีการช่วยบำรุงฟื้นฟูตัวสภาพผิวได้นะฮะจากพวกวิตามินที่เขาใส่ลงไปนั่นแหละนะเหมือนเป็นอาหารของผิวอะซึ่งถ้าเกิดคนที่ผิวแห้งแบบมากๆอะจนทำให้เกิดตระกูลพวกโรคของพวก dermatitis ผิวหนังอักเสบอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็แนะนำให้ใช้อะอย่างพวกนี้นะเราก็ใช้ในการรักษาอยู่ที่ประมาณแบบเจ็ดวันก็คือเห็นผลละว่าทาต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปอะผิวแม่งกลับมาสภาพแบบโคตรดีอะเหมือนกับที่ ยังไม่เป็นอะไรเลย อันนี้เน้นว่าสำหรับคนที่แห้งมากนะ พี่หมอก็เนี่ยควักกระพวกกระปุกนี่แหละใช้ไอ้ต่อมาครับแบบกระปุกกดนะฮะ มันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีแบบพวกวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E อะไรแบบนี้นะ แล้วก็มันเป็นเนื้อโลชั่นอ่ะ เนื้อมันจะเบาเบาเบาบางกว่าถ้าคุณแม่จะชอบใช้ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูกันดีกว่าครับว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันขนาดไหน แทนแทนอันนี้นะครับเป็นครีมครับ เนี่ยคือครีมเว้ย อันนี้คือเนื้อครีม มันไม่ได้แบบยืดยืดอ่ะ เป็นหนืดๆ เห็นป่ะ นี่พี่หมอแบบจุ่มลงไปนะ ไม่ได้ยืดติดนิ้ว อันนี้คือลักษณะของตัวครีมนั่นเองครับผม ฝั่งผู้หญิงอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ฮะ เพราะว่ามันดูแบบไม่ค่อยลื่นไหลใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเนี้ย ดูนะ อันนี้คือเนื้อแบบมาเป็นหยดเลยฮะ มาเป็นน้ำเลย แบบนี้ เนี่ยคือโลชั่น นี่คือความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้นั่นเองฮะ ก็ผู้หญิงอ่ะเขาจะชอบแบบแนวนี่โลชั่นแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบสไตล์ผู้ชายดิบๆนะฮะ นี่ <laughs> ไม่ต้องกดให้ยุ่งยาก เอามือควักจกคึก แล้วก็ทาได้เลยฮะ แทนแทนกันแดดสองตัวนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ ตัวสีส้มตัวนี้จำง่ายๆ เอาไว้สำหรับคนที่ออกกลางแจ้งนะครับ หรือว่าต้องไปลุยแดดไปไซต์ก่อสร้าง หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ที่เราต้องการการปกป้องอย่างดีอ่ะ ตัวนี้กันน้ำด้วย ดังนั้นสามารถทาลงทะเลได้นะครับ เหมาะมากที่จะไป แต่ถ้าเกิดสมมุติเพิ่งไปทำหน้ามาเพิ่งไปยิงเลเซอร์ หรือว่าหน้าฉันก็แบบโอ้โหดูบอบบางมาก จะทาตัวไหนดีจำไหมหลอดเขียวๆตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า ยู วี เอ ยู วี บี Defense นะครับ แน่นอน เอส พี เอฟ ส่วนใหญ่จะเขียนอยู่แล้วว่า ห้าสิบ บวกบวกนะครับ บวกเท่าไหร่ไม่รู้ คือกฎหมายเขาห้ามเขียนเกิน ห้าสิบ นะฮะ อันนี้ต้องจำเอาไว้ให้ดี แล้วก็ที่สำคัญครับก็คือมันเป็นสูตร non comedogenic นะฮะ ก็คือมันไม่ได้ไปอุดตันพวกรูขุมขนนะฮะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าทาแล้วมันจะเกิดสิวนะฮะ อันนี้มั่นใจได้ปลอดภัยนั่นเองฮะ ซึ่งสามารถทาได้ทั้งตัวและก็หน้านะครับ ถ้าอย่างบางแบรนด์อย่างเงี้ยเรื่องส่วนผสมอ่ะเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยทาได้แค่หน้านะ ทาได้แค่ตัวนะ อย่างนี้ก็จะหนึ่งหลอดก็คือหน้าตัวไปเลยครับ ไม่มีผลอะไร ไม่แพ้แน่นอน แน่นอนซื้อที่ไหน จริงๆแล้วสามารถซื้อได้ตามร้านขายยาก็ได้นะครับ Boots Watsons มีหมดนะฮะ จริงๆแล้วคือแบรนด์นี้มีทุกที่แหละที่เขาขายเกี่ยวกับพวกเวชสำอาง หรือว่าตระกูลการดูแลผิวพรรณดูแลผิวหน้าผิวกายอะไรพวกนี้นะฮะ ไปที่ไหนก็เจอหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะ ลองเข้าไปในเว็บของ Cetaphil ดูก็ได้ แล้วก็หรือเพจของ Cetaphil อ่ะอ่ะลองเข้าไปดูแล้วก็ถามได้เลยครับว่าเอ้ยจะซื้อตัวไหนอะไรยังไงนะครับเขาน่าจะมีการอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะ แต่วันนี้พี่หมอก็แค่มาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทฤษฎีจริงๆแล้วมันเป็นยังไงฮะโอ้คลิปนี้ยาวจัดนึกว่าเป็นเซลล์ขาย Cetaphil ก็อย่างที่บอกเรื่องของผิวหรือว่าเรื่องของอาการแพ้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถเจอได้ทุกคน ไม่ใช่ว่าวันนี้เราไม่แพ้อนาคตก็จะไม่แพ้ต่อไปไม่ใช่ มันสามารถเปลี่ยนไปตามวันเวลาได้ครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลมันอย่างดีแล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่าอาการแพ้พวกนี้มันเกิดมาได้ยังไงนะฮะก็ทำความเข้าใจไว้กับคลิปนี้นะครับเราก็จัดเซตมาให้เรียบร้อยแล้วว่าส่วนของการกันแดดนะครับป้องกันการระคายเคืองจากสภาพแวดล้อม ข้างนอกนะครับ รวมถึงการเพิ่ม skin barrier นะฮะด้วยการใช้พวกมอยเจอไรเซอร์ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็พวกการทำความสะอาดอย่าลืมว่ายุคโควิด อย่างพวกหมอพวกอะไรพวกเนี้ยเวลาพี่หมอออกไปตรวจโรงพยาบาลสนามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กลับมายังไงอ่ะผมต้องสระหน้าต้องล้างอยู่แล้วฮะตัวก็ต้องทานิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขณะที่เราออกไปอาจจะไม่ได้แค่ไปตรวจคนไข้หรอกอาชีพอื่นก็เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเราไปเจอมลภาวะ หรือว่าไปเจออะไรที่มันแบบสกปรกหรือเปล่า ดังนั้นอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมบำรุงบำรุงอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะเออจะบอกให้อย่างมอยเจอไรเซอร์ตัวเนี้ยมันจะมีอันกระปุกเล็กๆด้วยนะฮะเอาที่ไว้สำหรับทาหน้าโดยเฉพาะแต่ว่าพี่หมอไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความชื้นของหน้าไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งด้วยแจ้งเตือนรู้แหละว่ามันไม่ค่อยเตือนนะฮะแล้วก็อย่าลืมพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ